นะคะ ขณะที่วันนี้ค่ะกกต.ประกาศพื้นที่ที่ต้องนับคะแนนใหม่แล้ว แต่ว่ายอดรวมยังคงเป็นทั้งหมด 47 หน่วยใน 16 จังหวัด ด้านประธานกกต.ย้ำเลยนะคะ ว่าการนับคะแนนใหม่ไม่ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจำนวนว่าที่สสของแต่ละพรรคแล้วก็คาดว่าการนับคะแนนใหม่ครั้งนี้เนี่ยไม่เกิน 5 วันน่าจะเรียบร้อยค่ะ เรื่องนี้นะคะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.บอกว่าที่ต้องสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ 47 หน่วยเลือกตั้ง เนื่องจากว่าผลการนับคะแนนกับผู้ที่มาใช้สิทธินั้นไม่ตรงกันค่ะ และการนับคะแนนใหม่จะไม่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจำนวนว่าที่สสของแต่ละพรรคเพราะว่านับคะแนนใหม่เนี่ยเป็นบางหน่วยเท่านั้น ส่วนจะมีการสั่งนับคะแนนใหม่ในหน่วยอื่นๆ เพิ่มเติมหรือไม่ ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนอกจากนี้นะคะ ประธานกกต.ย้ำด้วยว่าถึงแม้จะมีการนับคะแนนใหม่ก็ไม่มีผลต่อการประกาศรับรอง เนื่องจากว่ามีปัญหาเพียงแค่ 47 หน่วยเท่านั้นจากทั้งหมด 95,000 หน่วย เดี๋ยวไปฟังประเด็นนี้จากประธานกกต.ค่ะ
คงไม่ครับ เพราะว่านับเป็นบางหน่วย 47 หน่วยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าในเมื่อเราทราบแล้วว่าจำนวนบัตรกับจำนวนผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์ในวันนั้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ตัวเลขการนับคะแนนถ้าออกมาแตกต่างกันยังไง เราถึงต้องเปิดหีบแล้วก็นับให้ชัดเจนอีกครั้งว่าคะแนนเนี่ยขีดถูกต้องไหม คะแนนที่ถูกต้องควรจะเป็นอย่างไรครับ
สาเหตุมีแค่ปัจจัยเดียวใช่ไหมคะว่าตัวเลขบัตรกับ
คือมันเป็นไปได้หลายหลายกรณีครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือมันเริ่มต้นจากการที่จำนวนคนที่ไปใช้สิทธิ์กับจำนวนบัตรเท่ากัน แต่ตอนขีดคะแนนเนี่ยอาจจะมีการขีดคะแนนผิดพลาด แล้วพอนับแล้วพบว่ามันมีข้อผิดพลาด หาสาเหตุไม่เจอก็ต้องเอาคะแนนของหน่วยนั้นมาเปิดแล้วก็มานับกันใหม่ขานกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง ประเด็นนี้หลายท่านจับตามองนะคะว่าเมื่อไหร่กกต.จะประกาศผลรับรองการเลือกตั้งสักที ประธานกกต.บอกว่าสัปดาห์หน้าค่ะจะมีความชัดเจนว่าจะมีการประกาศรับรองผลได้เมื่อไหร่ แต่เชื่อว่าจะเร็วกว่า 60 วันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามกกต.ไม่สามารถทยอยประกาศรับรองผลได้ เนื่องจากว่ากฎหมายกำหนดให้ต้องประกาศรับรองผลการเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 95% แล้วก็ขณะนี้นะคะยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาว่าผู้ที่จะได้รับการเลือกตั้งมาได้รับการเลือกตั้งเนี่ยสุจริตโดยสุจริตหรือเปล่า
ต้องบอกว่าเรื่องของการเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
47 หน่วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม คือนอกจากคะแนนที่เมื่อสักครู่นี้ประธานกกต.บอกว่าคะแนนมันอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
90,000 กว่าหน่วย นับเพียงแค่ 47 หน่วยเท่านั้น